สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้วิชาสังคมศึกษาป ห้า นะคะ เรามาเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องพระธรรมค่ะ ซึ่งในหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนด้วยกัน ห้า หน่วยย่อยด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องพระไตรปิฎกค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะคะ ที่เราจะเรียนแบ่งออกเป็นห้าเรื่องด้วยกันค่ะ โดยนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนเรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องพระไตรปิฎกค่ะ เรื่องที่สองก็คือพระรัตนตรัยนะคะ เรื่องที่สามคือหลักธรรมนะคะ ทางพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องที่สี่คือพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ และเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือการปฏิบัติตนนะคะ ตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนาค่ะ เรามาลองคิดลองจินตนาการกันดูนะคะ พระไตรปิฎกมีลักษณะอย่างไร พระไตรปิฎกนะคะ เป็นหนังสือหรือคัมภีร์ที่รวบรวมนะคะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไว้เป็นหมวดหมู่ มีลักษณะเป็นเล่มนะคะ มีปกแข็งนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สี่สิบห้า เล่มด้วยกันค่ะ พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกหมายถึงอะไรนะคะ พระไตรปิฎกหมายถึงหนังสือหรือคัมภีร์ที่รวบรวมหลักคำสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ทั้งหมดไว้เป็นหมวดหมู่ เป็นคัมภีร์สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ความสำคัญของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนะคะ มีความสำคัญอย่างไร พระไตรปิฎกถือว่าเป็นคัมภีร์ที่บรรจุคำสอนนะคะ ทั้งหมดของพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกนะคะ เปรียบเสมือนองค์แทนของพระพุทธเจ้า การอ่านหรือว่าการศึกษาพระไตรปิฎกเสมือนได้ฟังธรรมนะคะ จากพระพุทธเจ้าโดยตรงนะคะ สามารถนำแนวทางความรู้ที่ได้ศึกษานะคะ ไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสุขได้ตามแต่ละบุคคลค่ะ องค์ประกอบของพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนะคะ แบ่งออกเป็นสามคัมภีร์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง พระวินัยปิฎก หมายถึงคัมภีร์ที่เก็บนะคะ รวบรวมเกี่ยวกับข้อห้ามและข้อปฏิบัติของพระสงฆ์เรียกว่าพระวินัยค่ะ สอง พระสุตตันตปิฎก หมายถึงคัมภีร์ที่เก็บรวบรวมหลักคำสอนที่ใช้สอนบุคคลตามสถานที่ต่างๆ เป็นเรื่องราวที่มีบุคคล เหตุการณ์ และสถานที่ประกอบเรียกว่าพระสูตร สาม พระอภิธรรมปิฎกหมายถึงคัมภีร์ที่เก็บรวบรวมหลักคำสอนที่เป็นหลักธรรมล้วนๆ ไม่มีบุคคล เหตุการณ์ หรือสถานที่ประกอบ เรียกว่าพระอภิธรรม องค์ประกอบของพระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกนะคะ ฉบับภาษาไทยมีจำนวน สี่สิบห้า เล่มนะคะ โดยแบ่งออกเป็น หนึ่ง นะคะ พระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎกนี้นะคะ จะเริ่มที่เล่มที่หนึ่งจนถึงเล่มที่แปดค่ะ สอง พระสุตตันตปิฎกนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เล่มที่เก้าถึงเล่มที่สามสิบสามนะคะ ต่อมา สาม พระอภิธรรมปิฎกนะคะ จะเริ่มที่เล่มที่สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้านะคะ หากว่าเรานะคะจะต้องการที่จะไปค้นนะคะ พระไตรปิฎกนะคะ เราจะต้องรู้หมวดหมู่นะคะว่าเราจะไปค้นนะคะในหมวดหมู่ที่เท่าไหร่นะคะ เช่นถ้าเรานะคะจะไปค้นเกี่ยวกับพระวินัยปิฎกนะคะ เราก็ต้องไปค้นหานะคะ เริ่มจากเล่มที่หนึ่งถึงเล่มที่แปดค่ะ ครูมีเรื่องน่ารู้นะคะ เกี่ยวกับพระไตรปิฎกมาฝากนักเรียนค่ะ พระไตรปิฎกนะคะ ได้รับการถ่ายทอดสืบต่อกันมา โดยระบบมุขปาฐะนะคะ ก็คือการท่องจำ จนกระทั่งนะคะ ประมาณปีพุทธศักราชนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ได้มีการบันทึกนะคะ เป็นลายลักษณ์อักษรที่ประเทศศรีลังกา ภาษาที่ใช้ในการบันทึกพระไตรปิฎกนั้นนะคะ ก็คือเชื่อกันว่าได้แก่ภาษามาคธีนะคะ หรือภาษามคธนั่นเองนะคะ รู้จักกันนะคะในเวลาต่อมาว่าภาษาบาลีหรือตันติภาษา พระไตรปิฎกนะคะของนิกายมหายานจะแตกต่างกับนิกายเถรวาทนะคะ ทั้งในด้านการจัดลำดับเนื้อหาและชื่อของพระสูตร และใช้ภาษาสันสกฤตนะคะ แทนภาษาบาลีเป็นส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะประเทศไทยเรานะคะ เป็นนิกายเถรวาทนั่นเองนะคะ นักเรียน เรามาบูรณาการนะคะ ศาสนานะคะ กับกลุ่มประเทศอาเซียนของเรากันค่ะ ศาสนาต่างๆ มีหลักคำสอนให้ศาสนิกชนได้ประพฤติปฏิบัติ ศาสนาที่ประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ในประเทศสมาชิกอาเซียนนับถือ ต่างก็มีหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะ ของศาสนา หลักคำสั่งสอนดังกล่าว ได้รวบรวมไว้ในคัมภีร์ของศาสนา ดังตัวอย่างเช่นนะคะ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ได้รวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกค่ะ ส่วนหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะ ของศาสนาอิสลามนะคะ จะรวบรวมไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานค่ะ และหลักคำสอนนะคะของศาสนาคริสต์นะคะ จะรวบรวมนะคะคำสั่งสอนศาสนาไว้ในคัมภีร์ไบเบิลนั่นเองค่ะนักเรียน เรามาเล่นเกมนะคะ กิจกรรมหมวดหมู่พระไตรปิฎกกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง คัมภีร์ที่เก็บรวบรวมนะคะ เกี่ยวกับข้อห้ามและข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ นักเรียนคิดว่าอยู่ในหมวดหมู่ของข้อไหนคะ ระหว่างพระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก คำตอบก็คือ ข้อหนึ่งค่ะ ก็คือพระวินัยปิฎกนั่นเองนะคะ ข้อสอง คัมภีร์ที่เก็บรวบรวมหลักคำสอนที่เป็นหลักธรรมล้วนๆ ไม่มีบุคคล เหตุการณ์ และสถานที่ประกอบ หลักธรรมนี้อยู่ในหมวดหมู่ไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ อยู่ในหมวดหมู่ของ พระอภิธรรมปิฎกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสาม คัมภีร์ที่เก็บรวบรวมหลักคำสอนที่ใช้สอนบุคคลตามสถานที่ต่างๆ เป็นเรื่องราวที่มีบุคคล เหตุการณ์ และสถานที่ประกอบ จัดอยู่ในหมวดหมู่ของพระไตรปิฎกหมวดหมู่ไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อสองนั่นเองค่ะ พระสุตตันตปิฎกนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ เรามาสรุปความรู้กันค่ะ พระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎกหมายถึงคัมภีร์ที่รวบรวมนะคะ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาไว้เป็นหมวดหมู่นั่นเองค่ะ ซึ่งพระไตรปิฎกนะคะ มีองค์ประกอบนะคะ ที่สำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ พระวินัยปิฎก สอง พระสุตตันตปิฎกค่ะ และ สาม พระอภิธรรมปิฎกนั่นเองนะคะ นักเรียนนะคะ ได้เรียนผ่านคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ตอบคำถามจำนวน หก ข้อลงในสมุดวิชาสังคมศึกษานะคะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มของห้องเรานะคะ แบบฝึกหัดนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามต่อไปนี้ ลงในสมุดวิชาสังคมศึกษาค่ะ หนึ่ง พระไตรปิฎกหมายถึง ข้อสอง ความสำคัญของพระไตรปิฎกคือ ข้อที่สาม องค์ประกอบของพระไตรปิฎกคืออะไรคะ ข้อที่สี่ พระวินัยปิฎกหมายถึง ข้อที่ห้า พระสุตตันตปิฎกหมายถึง ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อหก พระอภิธรรมปิฎกหมายถึงอะไรคะ ให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดลงไปในสมุดนะคะ เมื่อเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ บทเรียนแล้วนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ